ก็เสนอสามเมืองนะพร้อมในจางู่นะเอ้ยไปนั่งชมกชักชักชักพร้อมโอเคนายมูนนายนวลพันธ์อ้าวพ่เมื่อคืนเป็นเซ็ตชั้นเลยเออดิผมอยู่กอร์สามเมืองอาจารย์ชื่นอาจารย์ตรงผันหน้ามไ่เลย ออเยไม่ได okay. ้ยนไม่ได้ยนม่ได้ยนหน่งังเลยผมนายมูนายโนนปานปี60จะมาจากคณะจวิทยาเดี๋ยวต่อีกกองนอาสามเมืองพูดนุ่นตาเต้มประจำคณะ अच्छो कल रहिए